รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่อ.อ้นคนบ้านบ้านทางช่อง YouTube Channel ครับ คลิปนี้เราจะมาบอกเคล็ดลับวิธีการดูรถยนต์มือสอง รถบ้านแบบบ้านๆครับ มีวิธีง่ายๆวิธีการดูรถยนต์มือสอง มีทั้งหมด 6 จุด ดูยังไง ไปครับ 6 จุดที่สำคัญในการดูรถยนต์มือสองก็คือ 1. ตัวถังรถ 2. เครื่องยนต์ 3. ก็คือระบบเกียร์ 4. ช่วงล่างครับ 5. ระบบภายใน 6. ระบบไฟ ครับเริ่มจากตัวแรกนะครับก็คือตัวถังรถนะครับว่ามี รอยบุบ รอยทำสีอะไรไหมนะครับผม โดยดูรอบๆทั่วไปนะครับ สังเกต ถ้าเป็นรถกระบะเราจะไปดูที่คัสซีนะครับ ดูที่คัสซีรถนะครับ ในส่วนของตัวถังรถนะครับเรามาดูที่น็อตรถนะครับ น็อต ในฝากระโปรงก็ดีใน แก้มข้างรถนะครับมาดูลักษณะน็อต นะครับ ที่มาจากโรงงานนะครับว่ามีการไขน็อตหรือไม่นะครับ แล้วก็ดูที่ ตัวน็อตนะครับตัวน็อต ถ้ามีการชนด้านหน้านะครับ พวกสติกเกอร์ที่มาจากโรงงานนะครับก็ จะหายไปนะครับสังเกตนะครับ อันนี้ยังไม่เคยชนนะครับลักษณะของ เพจหน้ารถนะครับยังอยู่นะครับ ดูว่ารถเคยชนมาหรือไม่เคยชนมานะครับ ดูจากฝากระโปรงนะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับ ฝากระโปรงตัวนี้เป็นกับฝากระโปรงเดิมๆนะครับ รหัส โมเดลนะครับ รหัส ของรถยนต์ยังอยู่นะครับ ฝา แผ่นกันความร้อนนะครับ ก็อยู่นะครับรูน็อตต่างๆนะครับรูน็อตต่างๆ สังเกตที่รูน็อตนะครับรอยปั๊ม รอยเชื่อมต่างๆนะครับ ยังอยู่ครบนะครับ ยี่ห้อ ของรถนะครับ ยังอยู่ครบ แสดงว่ารถคันนี้ยังไม่เคยชนนะครับ ตัวสุดท้ายนะครับ เรามาดูที่ประตูรถนะครับ ประตูรถนะครับ วิธีการดูนะครับ ตัวถัง การเปิดการปิดนะครับ ปิด สนิทนะครับ ประตูรถ มาดูที่ขอบนะครับ ว่ารถเคยเปลี่ยนประตูหรือไม่นะครับ มาดูที่ ขอบนะครับ ขอบรถนะครับ บานพับของรถนะครับ ตัวนี้ยังไม่เคยเปลี่ยนนะครับ ตัวนี้นะครับคอนโซลอะไรยังอยู่ครบนะครับผม ข้อ2ครับ เครื่องยนต์ เรามาดูเครื่องยนต์นะครับ ว่าเครื่องยนต์ ใช้การได้ดีหรือไม่ครับ เราลองไปสตาร์ทดูครับ ครับ เครื่องยนต์ที่ดีนะครับ เครื่องยนต์จะต้องเงียบนะครับ เวลาเดินเครื่องนะครับ จะต้องเงียบนะครับ หม้อน้ำไม่ดันครับ เกียร์วัด จะต้องไม่มีน้ำมันพุ่งขึ้นมานะครับ เครื่องยนต์จะต้องไม่มี รอย กาวนะครับ หรือรอยของการผ่าเครื่องนะครับ ไม่มีน้ำมันเยิ้มนะครับผม วิธีการดูเครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์ต้องเดินเรียบ ทั้งที่เปิดแอร์และก็ไม่เปิดแอร์ครับ ข้อ 3 ของการดูรถยนต์มือสองนะครับ ก็คือระบบเกียร์นะครับ ระบบเกียร์ นะครับ รถคันนี้ใช้ ระบบเกียร์เป็นระบบเกียร์ธรรมดานะครับ เราก็เหยียบคลัตช์นะครับ ลองเข้าเกียร์นะครับ เกียร์หนึ่ง ครับ ลองดูเข้าเกียร์หนึ่ง ค่อยๆเลื่อนนะครับค่อยๆเลื่อนไป เบรก เกียร์ถอยหลัง ค่อยๆปล่อยคลัตช์นะครับ เหยียบเบรก เกียร์2นะครับก็คือมันสุด เหยียบคลัตช์นะครับแล้วก็เข้าเกียร์ เข้าเกียร์ เกียร์3นะครับ เหยียบคลัตช์แล้วก็ เข้าเกียร์ เกียร์4นะครับ เหยียบคลัตช์แล้วก็เข้าเกียร์ เกียร์5นะครับเหยียบคลัตช์แล้วก็เข้าเกียร์ ถ้าเกียร์ ในขณะที่เราขับมีการกระตุกหรือว่ามีการรูดของเกียร์นะครับก็แสดงว่าเกียร์ อาจจะมีปัญหานะครับ ข้อที่ 4 ของการดูรถนะครับก็คือ ช่วงล่างนะครับ แต่เรา ดูข้างในก่อนนะครับวิธีการเช็คนะครับก็คือเช็คที่พวงมาลัยนะครับ ว่าพวงมาลัยที่เรา หมุนนะครับ ฟิตไหมนะครับ ติดมือไหมนะครับ ครับ ภายนอกของรถนะครับ เรามาดูสังเกตที่โช้คอัพนะครับโช้คอัพที่อยู่ใน ทั้งในล้อนะครับ ว่ามีน้ำมันซึมออกหรือไม่นะครับ ดูสเกลล้อนะครับแล้วก็ลองกดดูนะครับว่ารถมีการ ใช้โช้คอัพ แล้วเวลา ตกหลุมแล้วมันหนืดหรือไม่นะครับลองดูนะครับ ครับข้อที่ 5 ดูภายในรถครับ ภายในของรถจะต้องมี สภาพสมบูรณ์นะครับ สภาพคอนโซลนะครับ คอนโซลด้านหน้านะครับ ระบบฟังก์ชันต่างๆของรถนะครับไม่ว่าจะเป็นระบบแอร์ระบบ ไฟฉุกเฉินนะครับวิทยุเทปนะครับต่างๆเบาะนะครับ เบาะ เบลต์นะครับ เข็มขัดนิรภัยนะครับ เบาะด้านหลังนะครับ ม่านบังแดดนะครับ ม่านบังแดด กระจกมองหลังกระจกมองข้างนะครับ และข้อสุดท้ายในการดูรถนะครับก็คือระบบไฟครับ ระบบไฟของรถนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไฟ เข็มขัดนิรภัย ระบบ น้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ ระบบน้ำเข็มไมล์นะครับ ไฟเบรกมือนะครับ แล้วก็ไฟฉุกเฉินนะครับ ไฟฉุกเฉิน นะครับ ไฟฉุกเฉิน นะครับ ระบบเซ็นทรัลล็อกนะครับ ระบบเซ็นทรัลล็อก นะครับ ระบบแตร นะครับ ระบบ ที่ปัดน้ำฝนนะครับ ระบบฉีดน้ำนะครับ ระบบไฟต่างๆนะครับ รวมไปถึงระบบ กระจกไฟฟ้านะครับ ใช้การได้หรือเปล่านะครับ เช็คให้หมดนะครับผม รวมไปถึงระบบแอร์นะครับ ระบบแอร์นะครับ ระบบเครื่องเสียงนะครับ ระบบเครื่องเสียงในรถนะครับ
เร่งด่วนสำหรับสถานที่
ใช้ได้นะครับ ระบบแอร์นะครับ และนี่ก็คือ 6 วิธีในการดูรถยนต์มือ 2 แบบบ้านๆนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง YouTube อ.อ้นคนบ้านๆด้วยนะครับผม คลิปนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนครับผม สวัสดีครับ